สวัสดีค่ะนิวเจอร์ซีย์อเมริกานะคะ จะมาทำน้ำผัก ปั่นนะคะ มีผักโขมมะเขือเทศ ใส่โยเกิร์ต ก่อนจะ หลังจากออกกำลังกายนะคะ แล้วถึงก่อนจะรับประทานอาหาร 30 นาทีกินน้ำผักกันก่อน นี่นะคะ ก่อนออกเอ้ยก่อนทานอาหารกินน้ำผักก่อน 30 นาทีเพื่อที่จะให้ระบบ ร่างกายได้รับการ เผาผลาญที่ดีนะคะ ซึ่ง ไอ้นี่จะเป็นน้ำผักที่กินอยู่ประจำจึงจะเป็นผัก ชอบผักโขมนะกินผักโขมละหลายคนสามารถที่จะแบบทุกคนสามารถที่จะแบบห้าเหลือกผักตามใจชอบได้แต่นิชาชอบผักโขมแล้วก็มะเขือเทศมีทั้งวิตามิน A วิตามิน C แล้วก็ช่วยระบบเผาผลาญการย่อยอาหารได้ดีพอผสมโยเกิร์ต โอเคนะคะ ทุกคนเข้าไปรับชมใน วิดีโอ ยาวได้เลยในช่อง ของน้องนิชานะคะ ก็วันนี้เอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพต่อร่างกายกับทุกๆคนมาฝากกันนะคะ มาแบ่งปันขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ